สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ ยามเช้าครับ แมคโครตั้งลำแล้ว รถดำยังไม่มาครับ จัดโดยจารย์หลุย น้ำออกเกือบเต็มสระแล้วครับ ก็ประมาณเป็นคลองนะครับ มันไม่ใช่เป็นสระนะ มันเล็ก ขุดไปถึงนู่นแล้วครับ ธงขาวๆ อยู่นู่น แล้วก็ไปแนวนี้ครับ ตอนไหนสิมาน้อ ยามเช้าสดชื่นเสมอครับผม อยู่กับเจ้าทีเด็ด แล้วเราจะย้าย 200 ไปทำงานชั่วโมง กำลังจิบกาแฟเบาๆ ครับ ทีมงานรถดำ น้ำออกดีมากครับแถวนี้ ขุดได้เมตรเดียวครับ เมตรกว่านะ เมตรหนึ่งแหละ เมตรเศษๆ ครับ เมตร 20 ครับ ระเบิดแล้วผม ไว้คืนเดียวครับ เกือบเต็มแล้วครับ อ่ะ คิวแรกครับ ม่วงน้อยดัมปิ้ง เมื่อวาน 44 เที่ยวเบาๆ ครับคันนี้